สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมษประจำวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ อาจจะมีเรื่องของอุปสรรค เรื่องของเมฆฝนนะคะ เข้ามาบดบัง หรือว่ามีอุปสรรคบางอย่างให้ชาวเมษได้พิสูจน์ ความรู้ความสามารถความอดทนของคุณเองนะคะ เกี่ยวกับสถานการณ์ความบังเอิญต่างๆ เกิดอุปสรรคขึ้นชาวเมษต้องอย่าใช้อารมณ์หรือว่าความประมาทในการแก้ไขปัญหานะคะ อาจจะทำให้คุณสูญเสียหรือว่าพ่ายแพ้ได้นะคะ เรื่องของการงานบางรายก็จะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงงาน มีการยุบปิดเลิกกิจการหรือว่าสมัครงานใหม่ รอคอยงานใหม่ที่ใช่ที่ชอบอยู่นะคะ ถ้าใครที่ทำงานที่ไม่ได้รักในสิ่งที่กำลังทำอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกว่าเสียเวลานะคะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่า เอ่อ ให้ลองมองหาสิ่งที่คุณรักคุณชอบนะคะ อย่าเสียเวลากับสิ่งที่ไม่ใช่นะคะ ทำให้คุณเครียดไปเปล่าๆ ในเรื่องของการทำงานนะคะ บางรายถ้ามีคู่แข่งหรือว่ามีเพื่อนร่วมงาน อาจจะเกี่ยวข้องกับการถูก เอ่อ เอาหน้านะคะ ถูกชิงเรื่องของผลประโยชน์ การก๊อปปี้ผลงาน การลอกเลียนแบบหรือทำคล้ายทำเหมือนสินค้าของคุณก็ได้นะคะ รวมทั้งระวังเรื่องความขัดแย้งเกี่ยวกับ เอ่อ เพื่อนร่วมงานแล้วทำให้หัวหน้างานหรือว่าผู้ใหญ่เข้าใจผิดได้ เรื่องของการเงินเป็นสัปดาห์ที่เหมาะกับการเคลียร์หนี้เคลียร์สินนะคะ ให้จบ แล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ บางรายก็จะได้ผ่อนบ้านหมดผ่อนรถหมดนะคะ ทำให้ เอ่อ ชีวิตเดินหน้าต่อนะคะ เรื่องของสุขภาพให้ดูเรื่องของโรคประจำตัว โรคแฝงที่อยู่ในตัวที่เรายังไม่รู้นะคะ ก็เหมาะกับการตรวจเช็คสุขภาพหรือว่า ดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ยังไม่เด่นในการที่จะเริ่มต้นความรักใหม่นะคะ เป็นช่วงที่อาจจะยังไม่ลืมคนเก่า หรือว่ามีเรื่องเครียดเรื่องส่วนตัวเรื่องของโรคประจำตัวเป็นต้น เอ่อ ท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ถ้ามีปัญหาการมาคู่นะคะ ที่ไม่ไหวจริงๆก็อาจจะต้องแยกทางหรือว่าจบลง หรือว่าห่างกันเพื่อแก้เคล็ดนะคะ ถ้าต้องเคลียร์ปัญหาก็ขอให้ใช้สตินะคะ ก็จะผ่านพ้นเรื่องของอุปสรรคในสัปดาห์นี้ไปได้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ